โอ้พี่เราขยันแท้ ลุกล้างถ้วยแต่เช้าแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม พี่เราทำอะไร ล้างจาน โอ้ล้างจานแต่เช้า พี่เราก็ล้างจานครับ วันนี้เราก็อยู่ผู้ใหญ่น้อยเอ้ยไม่ใช่อยู่ทีมงานโทนหนึ่งครับกับอาจารย์ชูครับ นี่ครับก็วันนี้ก็น่าจะทำรถ มืดมือครับ <coughs> ทำขั้นไหนทำเจ้าสมพงษ์เนี่ยนะ ทำเปลี่ยนอะไร
X X ก็ขึ้น X เลย
ถ้าพี่พูดคำว่า X อ่ะมันจะขึ้นสระเอแล้วก็ดอกจันตืดแล้วชอช้างกันเอ้ยซอโชกัน
ของพี่อะไรดอเด็กหรือมอมา
อันไหน
X โนลิงวะ
ก็ กอไก่
ตัวไก่นะ
แค่นั้นเลย
ดัมซิ่ง เย็นนี้รู้เรื่องแน่นอน จะพาเสี่ยเอ็กดัมซิ่ง
โอ้
ไปแมปรถใหม่ครับ
เสียนนท์สตาร์ทรถไว้เลย สตาร์ทไว้แล้ว กลัวสตาร์ทไม่ติดมันวันนั้นเนาะ
remap รถใหม่
พี่เราก็ล้างถ้วยล้างจาน ยามเช้าภารกิจ ของพี่เหล่านี่ก็ ล้างถ้วยล้างจาน หุงข้าว พ่อครัวเป็นพ่อครัวตัวนี้ ตอนนี้เราก็อยู่โทนหนึ่งครับผม เขาไปเอารถตู้หรือเปล่าพี่นนท์บอกว่าเขาจะเอารถตู้ไป
อ๋อแกไปเอารถตู้
แล้วเห็นนนท์ว่างั้นอะ
แกให้เปล่าผมไปด้วย
ฮะ อะไรนะ
สงสัยแกไปซื้อน้ำมันเครื่องซื้ออะไรมาให้ผม
ใช่ไหม
ถ่าย
ถ่ายออกเราใส่ใหม่ เจ้าสมพงษ์ครับ
อย่ามาช้าเด้อเผื่อผมว่างพาไปเลย
นั่นเลยผมก็ต้องถามถ้าเขาพาไปก็ถามเขาว่าจะกลับตอนไหน เพราะเราก็มีธุระครับ
ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จถ่ายอะไรเสร็จผมว่างผมพาไปเลย
ใช่ไหม เราดูก่อน ต้องดูเขาว่าเขาไปดูรถที่ไหนถูก
ชีวิตคือการดิ้นรนจุดจุด
นี่ครับรถผู้สร้างกระแสครับนี่ครับมานี่ก็ต้องเจอทุกคันครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม
เฮ้ยพี่ผมไม่ชี้
เอาเหรอ เอาไม่บอก โอ้สายแกล้งเขายังดีไหม <laughs> กำ เอาทำคันนั้นเหรอ
อันนี้ถ่ายของเร็ว
เจ้าสมพงษ์ทำอะไรโต แล้วเจ้าสมพงษ์ทำอะไร
เปลี่ยนไอ้ อะไรนะ
ซาลาเปา
โดนัท
โดนัท อย่างเดียวนะ
โดนัทกับสายพาน
อ๋อ
มันก็นั่งเล่นทั้งวัน
วันนี้ก็หลังจากเจ้าวาเลนไทน์เอ้ยไม่ใช่ เจ้าส้มลายครับ ไปออกงานมาได้ 3-4 วันครับกลับมาก็ไม่มีงานครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง ของเหลว
ถึงรอบแล้ว
ถึงรอบแล้ว
แล้วถอดสายพานคันนู้นไป สายพานเครื่อง
เปลี่ยนไม่หมดเลยอ่ะ ถ่ายของเหลวครับคันนี้ครับ
อุ้ย พี่ใหญ่แท้ เอา คือเล็กแท้
เอา สุดใดนี่ <laughs> ทางนี้ ทางนี้เราออกอ่ะ พี่ตอบมาเฮียถูกแล้ว แน่นแท้
เอ๊ะรัด เอ๊ะ ว่าอยู่ ดาว
<coughs> พี่ต้องให้ตีให้มันขยับตัวก่อนนะมันได้ขายออกง่าย <laughs>
นี่แน่นเลยที่นี่
คอนวะ
เอาค้อนมาดิ
พี่เหลาคอนอยู่ไหนพี่เหลา คอนปกปก
ไหนแล้วไอ้ถอดอะไรข้างล่าง ถอดข้างบนเลย ใส่พานเครื่องน่ะ
แล้วหาคอนกัน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถอด
คอน
เอาค้อนมา
เอาคอน คอนคอน รถไถตัว
สงสัยไปเอารถตู้มั้งอย่าง
เออเขาบอกไอ้นนท์ว่าไปเอารถไอ้นนท์บอกผมว่าเอารถตู้เนาะ เขาบอกว่าจะไปดูรถเนาะ สำคัญว่าถ้าไปกับเขากลัวเขากลับค่ำนี้ประเด็นนะเนาะ
กับคำอดเลยนะครับพี่น้อง
เออ ต้องถามนนท์ว่าเขาจะไปดูที่ไหนเพราะนนท์มันโทรไปบอกผม
ก็บอกพี่ตินว่าพี่มาช้านะแต่พี่ตินช้าอีกแล้ว ก็
ยิ่งจะช้าขับรถนะ60ตลอดทางอ่ะ
ว่า
เออจากนี้ไปดูรถแมคโครคันนั้นนะที่ไปขายอ่ะ
ถ้าไปนี่ ผม จะโทรไปเลื่อนถ้าไม่ไป
ไปเองนัดกันแล้วเนาะ
เลื่อนขนมเองทิศหน้าได้ไป
คุณดู กำเนี่ยอาจารย์ชูว่างพอดีไง พี่ตินมาแล้ว
เอารถเขายังไม่ให้เอาเข้าบ้านหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้แล้ว เอาเข้ามาไงเด็กตุ่มปิด เปื้อนรถเขาอีก คือเดินทรงลงแสดงมันว่าส่วงวะ ฮะ ฮะ เย้ขันผิดทางเนี่ยเมื่อกี้เนาะใครบอกอี อี
ครูไหน ว่าเอ๊ะกำลังไล่ทางเลย
เออ ไหนแหละ
ทางนี้ว่า
เฮ้ย อู้ น้ำปีเลยเหรอ น้ำปิดเลย ป๊าด ว่าเปิดฝาบ่ มันจะไหลออกหมดไหม
อ๋อ เคยเรือนี่มันเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้เอง
ใช่ไหม
รวมเลย
เหรอ
จุดศูนย์โลก
อ่ะสุดรวม
จุดศูนย์โลก
ครับ
เอ็งใส่ชุดเดิมเหรอ
เฮ้ยชุดใหม่เลยพี่ผมซักออกแล้วนั่นน่ะจระบีอ่ะ
ออกไหม
ออก
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มาดูเอ็งมาทำอะไร
ออกพี่น้ำยาเขาดีมากเลย
หนืดไหม ดู
ครับ
หนืดไหม
ไม่
ไม่หนืดบ่ ไหนดูดิ น้ำยาดีไหมสีลอกไหม
ออกไม่ลอก
นี่
ไม่ลอก
เออว่ะ
ออกหมดเลย
แช่ไว้เลยบ่
แช่แป๊บเดียวแล้วก็ที่ออกเลย
นะ
ใช่
ถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าส้มลายครับ
แล้วเอาไปเทไหม
เทใส่ถังด้วยเรา
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ